พร้อมยัง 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 เอาเลยนะฮะ กด โอเค วันนี้เรามาเอ่อลงแรงค์นะครับ กับทีมสามคนนะฮะ แล้วก็ คน เพื่อนเพื่อนเออเป็นเพื่อนในเกมผมนะฮะ อีกสองคน โอเค ดูว่าจะพากันชนะหรือแพ้นะครับ ผมจะเล่นตัวที่ผมถนัดที่สุดนะครับ นั่นก็คือเอ่อ โมทอสนะฮะ ดีพูดพูดพูดอัดคลิป อัดคลิปอยู่พูด โอเค สวัสดี อัดคลิปอยู่ ฮะ เอาให้เฟนิกซ์ฟาร์มไหมเฟนิกซ์จะฟาร์มไหมเฟนิกซ์จะฟาร์มเอาให้ลิง แพนด้าก็ได้นะ โอเค โอ้โห ฝั่งนู้นมี โอ้ เราเจอทีมโหดครับ น่าจะทีมโหด มีอลิสนะฮะ อันนี้เป็นทีมไต่แรงค์เลยหรือว่า รู้สึกว่าอลิสนี้จะเห็น พวกแรงค์สูงๆใช้นะฮะ ช่วงนี้อลิสเนี่ย ทุกคนโอเคไหม ฮะ เฝ้าบัฟ เมดกลางเลยเด้อ ไอตินอะ อาล่าเช็คฟาร์มดิ โอเค คุมทองล่าง ตอนแรกออกเป็น นี่ดีกว่า แบนเนอร์เกาะแบนเนอร์ โอเค ได้ ฝั่งลง มาฝั่งมังกรด้วยนะ นาคอส มาแก๊งฝั่งมังกรด้วย ยี่สิบวิ มังกรมังกรนาคอสมามังกรนาคอสมาเอามังกรนาคอสมาละพวกมันมาละ เจ มาดิมาดิ นาคอส โอ้นาคอสไม่มา นาคอสไม่มาน่ะ ช่างมันเถอะ โอเค นาคอสเดี๋ยว มาฟาร์มฝั่งมังกรด้วยนะ โอ้โห มาหลอด เอาดิเอาเลย โดดหนี ไปไป ไปเลย มังกรเหลืออีกสี่สิบวิเดี๋ยวเจมาฟาร์ม ไม่ได้ยินเหรอ ได้ยินไหม ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล คนในทีมได้ยินป่ะ อ้าวจัดจัดจัดมา เจระวัง มากองครับมังกร มาเอามังกรเจ จะทักมาทำไมเนี่ย โอเคมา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 เอาเลยเยี่ยมหนึ่งตัวสองตัวสองตัว สองตัวได้ปะสองตัวสามตัวที่สามได้ปะ เยี่ยมตัวที่สี่ โอ้โหทีมโหด กระโดดถีบ ถามจริงได้ยินปะ ตอบหน่อย โอเค มาหลอดแม่งกล้าชอบกล้า ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิ มา ตาย ตายอีกละ ตายอีก ตายอีกแล้ว โอเค เล่นดีละ แจกสอง เฮ้ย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  โอ้โห เกือบตายอ่ะ มาดิ มารวมดิ ไม่ไหวว่ะ ทาร่ามา ถอยเถอะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ทันแล้วทาร่าถอย ถอยดิ เอ้า เอ้า แหลกละ ข้างบนนี่มัน โอ้โห โหดจริงๆ ทีนึง ดีนะคนในทีมโหด คนที่เล่นเฟต้านะครับ โหด ว่ายังไง เลช เอ แม่งเกาะหนีเลย เรียบร้อย ช่วยหน่อย ถอยถอย ตอนนี้ถึงแม้เราจะตายห้าแต่เราช่วยเพื่อน ลืมไป มา มารวมเลย ล่อมันมา ล่อมา โอเค เอามังกร เอามังกร โอเค ข้างล่าง เฟนิกซ์เอาคองคนเดียวก็ได้อะ ปกติ คองไหม ข้างบนมีหมด ทาร่าล่อละ เราจะได้ก่อเขียวแล้ว อุ้ย ข้างล่าง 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 โย โอ้ย มาช่วยหน่อย เฟนิกซ์ใจเย็นนะ ด้านล่างไป ลิงมา ลิงมา โอเค โอ้โห ตาย ถอยเลย ถอยเลย มังกร มังกร เฟนิกซ์มังกร โอ้โห โอเค เนี่ยเรารัดนี้เลย เรารัดตรงนี้ เอาเลย เอามาหลอด เอามาหลอด โอเค หาล่าข้างล่างเอาหน่อย อุ้ยใจเย็นใจเย็น อึดเหรอ อึดเหรอ เอาดิ ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ เรียบร้อยแล้วชนะ โอเค แรงขึ้น โอเค ชนะครับ สำหรับวันนี้ก็ชนะ ไป แล้วก็แรงก็ขึ้นนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ